นี่มันรอยอะไรเบส
เฮ้ย รอยอะไรวะ
ทำไมตัวคุณถึงมีแต่รอยลิฟต์แบบเนี้ย
ไม่รู้เหมือนกันนะจิน ผมคิดว่า น่าจะเป็นรอยที่เตะล้มทับผมเมื่อเช้าอ่ะ
ล้มใส่ตัวคุณเนี่ยนะ
จินมันก็เป็นแค่อุบัติเหตุนะอย่าคิดมากสิ
จะไม่ให้จินคิดมากได้ยังไงอะแฟนจินมีแต่รอยลิฟต์แบบเนี้ย
จินผมก็บอกคุณไปแล้วไงว่าเป็นอุบัติเหตุอะผมไม่ได้มีใครจริงๆนะ
ถ้าสลับกันถ้าเป็นจินคุณจะบอกว่าไม่เป็นไรหรอกครับที่รักแบบนี้เหรอ
จินไม่เอานะ
อย่ามาจับ จะไม่มีงานแต่งเกิดขึ้นถ้าเบสยังไม่จริงจังพอ จินจะยกเลิกงานทั้งหมด
จินผมก็บอกความจริงคุณไปแล้วไง
สงสัยจะเป็น organize ที่นัดไว้อะ เรื่องรอยลิฟต์เนี่ย ค่อยเคลียร์วันหลังแล้วกันนะ เชิญนั่งค่ะ
ค่ะ
สวัสดีนะคะ ฉันชื่อจินนะคะ ฉันตื่นเต้นมากเลยค่ะ ที่จะได้คุยเรื่องการจัดงานวันนี้
คุณจินไม่ต้องห่วงนะคะ ฉันเอาชื่อเสียงของตัวเองมาเป็นประกันให้เลยค่ะ ว่างานของคุณจินเนี่ยจะต้องออกมา perfect ที่สุดเลยล่ะค่ะ
ขอบคุณคุณมากเลยนะคะที่ยอมมาจัดงานให้ฉันน่ะ
คุณจินคะ แล้วว่าแต่ เจ้าบ่าวของคุณจินอยู่ที่ไหนเหรอคะ
อ๋อเขาน่าจะแต่งตัวอยู่ค่ะเดี๋ยวก็คงออกมาแล้ว
อ๋อค่ะ คือที่ฉันถามเนี่ยไม่ใช่อะไรหรอกนะคะ คือมันสำคัญมากๆเลยอะค่ะที่เจ้าบ่าวกับเจ้าสาวเนี่ยจะต้องมาช่วยกันเลือกรูปแบบงานแล้วยังมีอีกหลายอย่างเลยนะคะที่ต้องช่วยกันเลือกอะค่ะ
อ๋อค่ะ เดี๋ยวก็คงออกมาแล้วล่ะค่ะว่าแต่คุณจะดื่มน้ำเปล่าหรือว่าน้ำอัดลมดีคะ
อะไรก็ได้ค่ะขอบคุณนะคะ
งั้นเดี๋ยวจินไปเอาให้นะคะ
ต้องขอโทษที่ให้รอนะครับ
เบส
ว้า คุณลืมไปแล้วไงนี่มันบ้านผมนะ
เบส ฉันมารอคุณตั้งนานนะ
ว่าคุณไม่ควรมาที่นี่นะ
ทำไมคุณทำเสียงดุกับฉันแบบนั้นน่ะ นี่เราไม่ได้เจอตั้งนานแล้วนะ เบส คุณไม่คิดถึงฉันบ้างเหรอ
ทำอะไรกันอะ
เออ คุณจินคะ คือว่าฉันแค่ทักทายเพื่อนสนิทของฉันนะคะ คือฉันดีใจมากเลยนะคะที่จะได้จัดงานแต่งงานให้เบสเขาอะค่ะ
เออ ใช่แล้ว คือ ผมกับวาเราเป็นเพื่อนสมัยเรียนกันนะ
เอ่อ ใช่ค่ะ เราสองคนเป็นเพื่อนรักกันตั้งแต่สมัยเรียนเลยนะคะ หลายๆคนชอบเข้าใจผิดว่าเราสองคนเป็นแฟนกันนะคะ <laughs> แต่ว่าตั้งแต่เรียนจบเนี่ยเบสเขาก็แยกออกมาทำธุรกิจส่วนตัว เราก็เลยไม่ค่อยได้เจอกันนะคะ
ทำไมเบสถึงไม่เคยเล่าเรื่องผู้หญิงคนนี้ให้จีนฟังเลยล่ะคะ
อ่ะคุณจินคะคือว่ามันไม่มีอะไรหรอกนะคะคือเราเป็นเพื่อนกันจริงๆค่ะ แล้วนี่ก็ไม่ได้เจอกันนานแล้วอะค่ะก็เลยทักทายกันปกติอะค่ะ อ่ะเอาล่ะถ้างั้นเรามาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่านะคะ อ่าฉันขออนุญาตชี้แจงรายละเอียดเพิ่มเติมเลยละกันนะคะ
ไปนั่งเถอะเบส
เอ่อ คุณสองคนพอจะบอกรายละเอียดคร่าวๆได้ไหมคะว่าอยากจะให้ฉันจัดงานให้ออกมาเป็นรูปแบบแบบไหนอะค่ะ
ได้สิคะ ฉันอยากให้บรรยากาศภายในงานเนี่ยมีดอกไม้เยอะๆ ขอเป็นดอกไม้สีขาวกับดอกไม้สีชมพูนะคะ เพราะว่าฉันกับเบสเนี่ย เราชอบดอกไม้กันทั้งคู่เลย แล้วก็ภายในงานเนี่ย ให้มีดอกไฮเดรนเยียด้วยนะคะ แล้วก็ในห้องนอนก็ขอมีดอกไม้เยอะๆด้วยนะคะ ฉันน่ะพอจะเห็นผลงานของคุณมาบ้างแล้ว แต่ว่าฉันอยากให้งานของฉันมันแตกต่างออกไปอะค่ะ
ได้สิคะแต่คุณจินคะ ถ้าจะให้ฉันพูดตามความจริงอะนะ คือ ดอกไม้เนี่ยมันจะไม่ดูน่าเบื่อไปเหรอคะและอีกอย่างนะคะ ดอกไม้มันจะทำให้คุณสองคนดูอ้วนขึ้นนะคะ
คุณว่าไงนะ
อุ๊ย คุณจินคะ ในแก้วน้ำมีแมลงตกอยู่อะค่ะ รบกวนช่วยเปลี่ยนแก้วใหม่ให้ฉันได้ไหมคะ
ได้สิคะ
นี่ว่า คุณคิดว่าผมไม่รู้หรือไงว่าคุณคิดจะทำอะไรอ่ะ คุณออกไปจากบ้านผมไปเลยนะ
ว่าไงนะ นี่ ที่รัก ทำไมคุณถึงพูดกับฉันแบบนั้นล่ะ
ผมไม่ใช่ที่รักของคุณ ออกไปได้ละ
เบส ฉันไม่รู้หรอกนะ คุณโมโหอะไรฉันขนาดนั้นน่ะนี่ คุณอย่ามาโกหกตัวเองหน่อยเลยว่าคุณไม่ได้รักฉันแล้วอะ แล้วฉันขอถามอะไรหน่อยได้ไหมว่าคุณพิศวาสอะไรอีนั่น
อย่าพูดถึงจินแบบนี้อีกนะ
ไม่เอานะ เบสคะ คุณก็รู้นี่ ว่าฉันชอบคุณ แล้วก็ชอบมาตั้งนานแล้วนะ นี่ ฉันคิดถึงตอนที่เราสองคนจูบกันแบบเมื่อก่อนมากเลยอะ
จะทำอะไรกันอะ
จิน คือเบสอธิบายได้นะ
เบสบอกมาเดี๋ยวนี้เลยนะว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครกันแน่แล้วอย่ามาโกหกจินนะ
นี่ ฉันจะบอกให้ก็ได้นะ ว่าความจริงแล้วอะ ฉันกับเบส เราสองคนเป็นแฟนเก่ากัน แล้วฉันก็เป็นผู้หญิงคนเดียว ที่เบสเขารักมากที่สุดและเขาก็รักฉันมาโดยตลอดด้วย
มันจะบ้าไงวะ เราสองคนน่ะเลิกกันไปตั้งนานแล้วนะ คุณเป็นแบบนี้ไงผมถึงได้เลิกกับคุณน่ะ จินคือผมขอโทษนะที่ผมปิดบังมาตลอดว่าผู้หญิงคนนี้เป็นใครอะแต่ผมไม่เคยคิดจะกลับไปหาเขาอีกเลยนะ
นี่ งานแต่งของแกเหรอมันก็แค่ฉากบังหน้าเพราะผู้ชายคนนี้มันไม่เคยรักใครจริงเลย แล้วงานแต่งของแกเหรอ ฉันก็ไม่อยากจะจัดให้เท่าไหร่หรอกนะ แล้วต่อให้ฉันจัด ฉันสัญญาเลยว่าฉันจะพังให้หมด
ออกไปจากบ้านฉัน
ก็ได้จ้า เบสคะ วาไปก่อนนะคะที่รัก
คุณก็ด้วยออกไป
ไม่เอาน่าจินเบสไม่ได้ผิดอะไรสักหน่อย
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฉันยังอยากแต่งงานกับคุณอยู่หรือเปล่าเบส
จินผู้หญิงคนนั้นมันก็แค่อดีตอะตอนเนี้ยเบสอยากจะใช้ชีวิตกับจินนะ
ฉันไม่รู้ด้วยซ้ำว่าตอนนี้ฉันยังเชื่ออะไรคุณได้อีกไหมอะ
จินเบสสัญญานะว่าเบสจะไม่ปิดบังอะไรจินอีกอะ
เบส เราสองคนจะแต่งงานกันแล้วนะ ทำไมคุณต้องมีเรื่องอะไรปิดบังจินด้วยอะ ทำไมคุณไม่บอกจินทุกเรื่อง ผู้หญิงคนเมื่อกี้ เขาตั้งใจทำให้เราเลิกกันอะคุณดูไม่ออกเลยเหรอ
คือผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่า วาเขายังยึดติดกับอดีตอะ ผมขอโทษนะจินที่ ทำให้คุณไม่เชื่อใจผมอะ ผมจะไม่ทำแบบนี้อีกนะ ผมสัญญานะจิน